นี้ค่ะเป็นของคุณกัน ณภัทรที่เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะคะในเดือนธันวาคมนี้แล้วค่ะคุณค่ะแล้วก็นักแสดงสาวเพื่อนสนิทนะคะอย่างคุณฐิสา
ค่ะ ค่ะ
วริฏฐิสาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยและทีนี้ค่ะแฟนๆก็เลยลุ้นเหลือเกินว่าอยากจะเห็นสาวฐิสานั้นไปร่วมงานบวชค่ะซึ่งเธอจะไปหรือเปล่าไปฟังจากปากเธอค่ะ หลังจากอดีตพี่ชายคนสนิทกัน ณภัทรโทรมาแจ้งข่าวดีเตรียมเข้าพิธีอุปสมบท 10 ธันวาคมนี้ด้านนางเอกสาวหน้าหมวยฐิสา วริฏฐิสาก็เผยว่าตัวเองได้แสดงความยินดีและอโหสิกรรมให้กับฝ่ายชายที่เตรียมเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ตามประเพณีแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเคลียร์คิวงานไปร่วมพิธีสำคัญได้หรือไม่เพราะตารางงานค่อนข้างรัดตัวก่อนจะรับว่าความสัมพันธ์กับฝ่ายชายห่างกันมากกว่าเดิมค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาก็มีได้บอกมาเหมือนกันค่ะว่า เขาจะบวชแล้ววันไหนอะไรยังไงค่ะแล้วก็ ได้ อนุโมทนาร่วมบุญกับเขาใจเราอะอยากไปอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็สิ่งดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตของคนนะเนาะคือการบวชเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆหรือว่าเรื่องง่ายๆที่คนคนนึงจะตัดสินใจบวชได้อย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ายังไงเนี่ยเรามีโอกาสเราก็อยากไปร่วมยินดีแล้วก็ไปร่วมบุญกับเขาค่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
คุยกันมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
<laughs> จริงๆไม่ได้คุยกันเลยค่ะถือว่าห่างไหมก็อาจจะมากกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้ไม่ได้คุยกันเลย